สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโจจะมาพูดถึงค่าครองชีพในออสเตรเลียนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วง New Financial Year ของออสเตรเลียค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าโจจะต้องทำภาษีของเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็จะต้องยื่นให้ก่อนวันหมดกำหนดนะคะ โจก็จำไม่ได้แล้วว่าเดือนไหน น่าจะสักอีกประมาณเดือน2เดือน โจก็ไม่รีบนะคะ เพราะโจคิดว่าโจคงจะไม่ได้ภาษีคืนมาเยอะนะคะ ก็เวลาที่ทำภาษีนะคะ บางคนนะคะเขาก็จะมีค่าลดหย่อนภาษี ซึ่งเขาก็จะได้ค่าลดหย่อนภาษีกลับคืนมานะคะ ซึ่งโจก็คิดว่าตัวเองไม่น่าจะมีอะไรนะคะ ที่จะได้ลดหย่อนกลับมา เพราะว่าโจไม่ได้ทำธุรกิจอะไรนะคะ เงินเดือนแต่ละเดือนเนี่ยทางบริษัทเขาก็จะหักภาษีไปแล้วนะคะ แล้วโจก็ต้องจ่ายคืนค่าเรียนด้วย เพราะว่าโจไปโรงเรียนเกี่ยวกับ nutrition มานะคะ ก็จบคอร์สแล้วค่ะ โจก็จะรับปริญญาประมาณ 2 เดือนนี้นะคะ โจก็ใช้ free help ซึ่งโจก็จะต้องจ่ายคืนก็เหมือนที่เมืองไทยเนาะก็ยืมเงินกู้เงินรัฐบาลมาแล้วเราก็มาจ่ายคืน พูดถึงเรื่องค่าครองชีพนะคะ ตอนสมัยที่โจมาอยู่ที่ออสเตรเลียใหม่ๆ เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ค่าครองชีพก็คือเรามาแรกๆเนี่ยเรามาจากเมืองไทยเราก็ยังรู้สึกว่าแพงนะคะ อย่างเช่นกล้วยที่เราเคยซื้อเป็นหวีละ 20 บาทเนี่ยพอมาที่เนี่ยเขาก็ขายเป็นกิโลค่ะ แล้วเราก็สามารถซื้อเป็นลูกได้ด้วยค่ะ ก็เขาก็คิดกิโลละ 3 เหรียญนะคะ ซึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 60 กว่าบาท ซึ่งโจก็รู้สึกว่ามันแพงมาก คือช่วงแรกๆนี้จะซื้ออะไรก็รู้สึกระวังไปหมดทุกอย่างนะคะ ก็ไม่กล้าซื้อกล้ากินเท่าไหร่ แต่พออยู่ไปเรื่อยๆก็ชินค่ะ ถือว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าตอนนี้ของนะคะก็แพงยิ่งกว่าเดิม ค่าน้ำมันสมัยก่อนนะคะ โจเคยเติมน้ำมันรถเต็มถังอยู่ที่ประมาณ 75 เหรียญนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 90 เหรียญค่ะ แล้วโจต้องขับรถไปทำงานทุกวันไงคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยโจต้องเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 7-10 วันเองนะคะ ก็คือหมดไปกับค่าน้ำมันเยอะมากค่ะ อย่างสมมติค่าทางด่วนของที่นี่นะคะ ไปทำงานก็ต้องผ่านโทผ่านทางด่วนที่เขาเก็บตังค์นะคะ 2 ที่ไปกลับก็ 4 รอบ วันหนึ่งโจจะจ่ายค่าเฉพาะค่าทางด่วนเนี่ยก็ 10 เหรียญแล้ว ซึ่งอาทิตย์หนึ่งก็คือ 5 วัน 50 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 1,100 นะคะ ถ้า 50 คูณ 23 เนาะ 1,150 นะคะ ต่ออาทิตย์เฉพาะค่าทางด่วน ถ้าใครที่มาอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะอยู่ในเมือง ก็จะมี public transport นะคะ ก็จะค่าครองชีพในด้านการเดินทางก็จะลดลงไปเยอะเลยค่ะ ส่วนค่าอาหารนะคะ ถ้าสมมติว่าจะออกไปทานข้าวข้างนอกเนี่ยราคาอาหารทั่วไปอย่างเช่นอาหารจานเดียวนะคะ หรือว่า breakfast ซึ่งจะมีขนมปัง 2 ชิ้น มีไข่ 2 ฟองนะคะแล้วแค่นั้นนะคะ <laughs> ก็อยู่ที่ประมาณ 12 เหรียญนะคะ แต่ถ้าเราเพิ่มพวกเบคอนหรืออะโวคาโดอะไรไปอีกนะ มันก็จะเพิ่มอีก 2-3 เหรียญนะคะ อยู่ที่ประมาณ 15 เหรียญนะคะ ถ้าสมมุติว่าไปร้านอาหารไทยนะคะ จะสั่งแบบว่าผัดไทยที่บริสเบนนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 17 เหรียญ 18 เหรียญแล้วแต่บางร้านเนาะ ถ้าจะสั่งเป็นอาหารกลับบ้าน เช่นผัดกะเพรากล่องหนึ่งเนี้ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 18 เหรียญ 20 เหรียญ แล้วแต่ร้านด้วย แล้วข้าวกล่องหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 3 เหรียญค่ะ ก็เขาก็อัดมาให้เราเนาะ ก็กินได้ประมาณ 2 คนแหละ หรือไม่ก็ถ้าคนตัวใหญ่ก็อาจจะกินได้คนเดียวนะคะ โจก็ไม่ค่อยได้ทานอาหารนอกบ้านนะคะ เพราะว่าจากที่จะแบบว่าแพงแล้ว บางทีที่ร้านอาหารเขาก็อาจจะใส่ผงชูรสหรือว่าใช้น้ำมันที่ไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วโจก็เลยไม่ค่อยได้ทานอาหารนอกบ้านนะคะ ก็จะทำทานเองมากกว่า บางครั้งเขาก็ทำรสชาติให้สำหรับฝรั่งทานด้วยแหละ มันก็เลยแบบออกหวานนิดนึงกินแล้วเราก็ไม่ถูกปากเนาะ เราก็ทำเองดีกว่า ประหยัดด้วย ถ้าสมมติว่าไปทานพวกสเต็กอะไรพวกนี้ที่นี่นะคะ ก็จะเริ่มที่ประมาณ 35 เหรียญ ซึ่งอาหารพวกนี้เจ้าก็ไม่ค่อยได้ทานค่ะ เพราะว่าจะเป็นคนแพ้แป้งสาลีแล้วก็แพ้นมวัวนะคะ แล้วแบรดแพ้ soy ด้วย เวลาการที่เราไปทานอาหารนอกบ้านเนี่ยมันก็เลยลำบากนิดนึง ซึ่งโจก็โอเคค่ะ เพราะโจเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่าชอบออกไปที่คนเยอะๆอยู่แล้วนะคะ แล้วบางทีเหมือนกับว่าอาหารมันไม่ใช่อาหารไทยเนาะ มันก็ไม่ได้แบบว่าถูกปากเรา เราก็เลยแบบไม่มาย เวลาที่เราสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ย เราก็อาจจะชวนเพื่อนมาที่บ้านแทนนะคะ ทำอาหารทานเองนี้สนุกกว่า หรือไม่ก็ไปที่บ้านเพื่อน ค่าใช้จ่ายที่กินข้าวนอกบ้านของโจ้นะคะ จะหมดไปกับค่ากาแฟค่ะ เราสองคนชอบไปคาเฟ่ค่ะ ก็จะประมาณทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็จะออกไปร้านคาเฟ่กาแฟตอนนี้นะคะ แก้วหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 6 เหรียญแล้วค่ะ อะไรกันที่โจใช้ก็ชานมไข่มุกค่ะ <laughs> โจติดชานมไข่มุก ก็แก้วหนึ่งก็7เหรียญ50นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างแพงเนาะ เป็นเงินไทยเท่าไหร่ 7.5 คูณ 23 172 นะคะ ชานมไข่มุกแก้วหนึ่ง ก็กลับมาพูดถึงเรื่องภาษีนะคะ ถ้าสมมติว่าคนที่ทำงานที่นี่นะคะ ถ้ารายได้ต่อปีนะคะ ไม่เกิน 18,200 นะคะ ก็ยังไม่ต้องเสียภาษีค่ะ ถ้าสมมติว่ารายได้มากกว่านี้นะคะ ต่อปีก็จะต้องเสียภาษีตามขั้นไปนะคะ อย่างเช่นว่าขั้นแรกนะคะ คนที่รายได้มากกว่า 18,200 ก็จะต้องเสียค่าภาษี 19 เซนต์ต่อ 1 ดอลลาร์ที่เกิน 18,200 มานะคะ ก็ลองตัวอย่างนะคะ คิดให้เป็นคร่าวๆ อย่างเช่นว่าคนที่ทำงานนะคะ เช่นพนักงานร้านกาแฟ พนักงานร้านอาหาร หรือว่าพนักงานออฟฟิศเริ่มต้นใหม่นะคะ เงินเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ 55,000 ต่อปีนะคะ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะคะ บางคนอาจจะได้มากน้อยกว่านี้นิดนึงนะคะ ก็จะเสียภาษีอยู่ที่ประมาณ 9,442 ต่อปีนะคะ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 17% ของเงินเดือนของเรานะคะ 9,442 คูณ 23 ก็เสียค่าภาษีประมาณ 217,000 บาทต่อปีนะคะ ซึ่งฟังดูแล้วก็เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้เงินเดือนมา 100% เนี่ย 17% ก็คือค่าภาษีแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือก็อาจจะเป็นค่าเช่าบ้านนะคะ ค่าการเดินทาง แล้วก็ค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายของใช้ในบ้าน แล้วก็ personal care นะคะ พวกครีม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาร่างกายของเรานะคะ ก็ถือว่าค่าครองชีพที่ออสเตรเลียเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็สูงกว่าที่เมืองไทยเยอะมาก วันนี้โจก็จะขอแชร์การจัดการรายรับรายจ่ายของโจนะคะ เผื่อที่ว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้ได้ค่ะ ข้อแรกเลยของโจคือใช้บัญชีธนาคารที่ไม่มีค่าธรรมเนียมรายการนะคะ อย่างเช่นธนาคาร ING ที่โจใช้อยู่ก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมในการกด ATM นะคะ ถ้าโจซื้อของที่อยู่ต่างประเทศไม่ใช่ในออสเตรเลียนะคะ โจก็จะได้ International Transaction Fee Rebate กลับมาด้วยค่ะ แล้วก็มีการ auto round up ให้ด้วยนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราซื้อของราคา 49.50 เซนต์นะคะ อีก 50 เซนต์เนี่ยเขาก็จะปัดเข้าบัญชีออมทรัพย์เราไปเลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ โจก็จะเลือกซื้อของที่เขาลดราคานะคะ คือมันอาจจะไม่ใช่ของที่สดวันนั้น แต่ว่ามันก็ยังไม่หมดอายุนะคะ แล้วเราก็จะมองหาป้ายนะคะ ลดราคา บางทีมันก็ลดครึ่งราคาเลยนะคะ อย่างเช่นพวกของใช้ซอสอะไรที่เราต้องใช้อยู่เป็นประจำนะคะ เวลาที่ลดราคาเนี่ยก็จะซื้อมาเก็บได้นะคะวันนี้โจก็มาเจอขนมเนาะที่โจชอบกิน <laughs> คือถ้าไม่ลดราคาโจจะไม่ซื้อนะคะของพวกนี้ ข้อ 3 โจจะชอบช็อปกับร้านประจำนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้สะสมแต้มค่ะ แล้วเอามาเป็นส่วนลดในครั้งต่อไปได้ที่ ออสเตรเลียร้านที่โจช็อปประจำก็คือร้าน Woolworths นะคะ ทุก 2,000 บาทโจก็จะได้ 10 ดอลลาร์กลับมาค่ะ การประหยัดเงินข้อต่อไปนะคะ ก็คือการปลูกผักกินเองค่ะ ถ้ามีพื้นที่นะคะ หรือว่าอย่างพวกผักสวนครัวค่ะ เช่นกะเพรามันก็ปลูกได้ตามขอบหน้าต่างนะคะ ก็จะแนะนำให้ลองปลูกดูนะคะ เพราะว่าก็จะประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ ข้อต่อไปโจแนะนำให้ซื้อของสดจากตลาดนะคะ เพราะว่านอกจากจะได้ของสดแล้ว ราคายังดีกว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยค่ะ และก็ยังเป็นการสนับสนุน local community ด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายของโจ้นะคะ ก็คือการใช้แอปหาปั๊มน้ำมันที่มีราคาดีที่สุดค่ะ แล้วก็ล็อกราคาไว้เลยค่ะ อย่างของที่ออสเตรเลียก็คือปั๊ม 7-Eleven นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะโจก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ที่ติดตามชมคลิปของโจแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของโจเสมอมานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการใช้ชีวิตในต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะที่ประเทศออสเตรเลีย สาระเล็กๆน้อยๆนะคะ สอดแทรกการใช้ชีวิต การพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของเราให้ดีขึ้นแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้โจ้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย